พี่สะใภ้หลานชวนขึ้นมาบนห้องรีบตามเลยค่ะ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเคยอ่านใน Google ดูใน Google บอกว่าวิวของโรงแรมมองออกไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากว่างั้นค่ะ สวยจริงๆค่ะ เมื่อ10 ปีมาแล้วที่พี่ชายเคยเล่าว่า รู้ตัวหรือเปล่าว่ามีหลานสาวเก่ง เป็น working woman ว่างั้นค่ะ เป็นถึงรองประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ที่นิวยอร์ก แล้วก็ไปซื้อบ้านไว้ที่อาริโซนามีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยว่างั้นค่ะ คงจะรวยจริงค่ะ ก็น่าจะรวยจริงนะ ที่มาเช่าอยู่ที่นี่ได้ตั้ง4 คืน มาเป็นครอบครัวด้วยแล้วรวมทั้งคุณแม่ บำนาญอาทั้งเดือนก็มาเช่าคืนเดียวไม่ได้ พูดแบบนี้ให้พี่ชายได้ยิน เขาก็จะบอกว่า บอกเป็นภาษาผู้ไทยว่าอย่าเว้าอย่าเว้าคอยเด้ความหมายก็คือ อย่าพูดอย่าพูดสงสารว่ะ เห็นใจว่างั้นค่ะ ห้องนี้
พี่อยู่ห้องนี้อเล็กซ์กับ
น้องตุ่นอยู่กับ
พี่ไอ้นี่อยู่ห้องพี่ตุลแล้วก็อยู่ห้องนี้แต่สามคนก็อยู่อีกห้องติดกัน
โอ้ ไฮ
Can you wanna go have lunch
อันนี้คือเอมี่เนาะ
Amy? You wanna go have lunch with her?
เอ มี่
With คุณยาย หืม Now come on. It's gonna be fun. Okay now up get
คงเหนื่อยมั้งพี่แต๋วไปมานะเขาไปมาแล้วอะ
ก็อยากไปกินด้วยกับคุณยาย
Yeah. We at least have to go and take some.
ได้ไหม น่าจะเอา
This must be the last one. Okay, I can get it back by more.
มันจะมีหรือเปล่าที่นี่แบบนี้
Probably. Let me just make sure that Alex.
สวยสวย
ห้องนี้ด้วยสวย
แดดและแดดมันแรงด้วยนะคะช่วงนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวเอาแก๊ปใส่ไปที่หมวกที่เขาให้จะไม่ยอมใส่
I mean, there's
ลิฟต์จะขึ้นจะลงก็ต้องมีคีย์การ์ดด้วย ต้องถือติดมือตลอดนะคะ จะไม่ไปแล้วค่ะหลานไม่ไปก็ไม่ไปแล้วไปเผลอเมื่อน้ำเดียวเท่านั้นแหละ
ขอโทษที่จะต้องหอบ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
มาถือให้
เออน้ำเดือคือเก่าแอบเปิดกัน
ฮะ
น้ำเดือคือเก่า
เอาไปใส่รถ
แทนที่เราเอาไปเสื้อรถไว้
โอ้เออเออเอา
ไม่ทันแล้วมั้ง
ค่ะ
ไม่ทันไม่เป็นเผลอถือไปนั่นนี่แหละ
อ๋อ
ห้าได้ไปช้อปปิ้ง
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ค่ะไปครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ก่อนค่ะ
เอาไปยืนไปยืน ไปแอปเปิลไปยืนไปไปเค็มฟ้าฟ้าไป ฟ้าไป ไปพี่แต๋ว
นะ
โอ้ย รักมากรักมาก love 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 เอามาแม่ฝนมา มาแม่เข็ม
Where's your phone here ให้ น้อง อ้าวอ้าว
เดี๋ยวก็ลืมของ
ชอบที่ยังไง
ชอบชอบเหมือนอากงเลย อากงก็ชอบถ่ายรูป
อันนี้กล้องหนูค่ะ
มาเปิด
โอเค one two three
ชีด <laughs> ไปไปน้ำลาน
ไปเบื้องหลังครับ พุ่นท่าบนไปนะ
มา มาเปิ้ลนะถือก็ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กะเราไปช้อปปิ้งเต็มที่เลย แต่ไม่เป็นเพอเขาไม่ได้ไปเข้ากับพระเดเมอร์เมื่อทุกคนนี่ละ
ไป
ต้องไป
Yes,
need to get the boat.
อ๋อโอเค นะ โอ้ เอาทางไหน
Oh, we can use the elevator. We can use the elevator. Guys, come here.
Elevator.
Elevator.
Oh,
จูงเอาลานนะ
ติดท่อแล้วเนี่ย
Can I
คนอื่นอุ้มไม่ไหว
Which one is which? Wait, what does LM mean?
Lower mezzanine.
LM floor.
Lower mezzanine.
Going up.
5 minutes.
Lower.
About
Oh, I think
เรือเนี่ยจะออกจากท่านะคะ เดี๋ยวเขาพากลับได้ รอ ไม่ค่ะเรือ
ระวังระวังระวังดูแอชชี่แอชชี่ แอชชี่ หลานสาวถามว่าอาอยากกินอะไรมื้อเที่ยง ก็เลยบอกว่าถามอาไพฑูรย์ดูว่าอาไพฑูรย์อยากกินอะไร อาไพฑูรย์ก็บอกอยากกินอาหารญี่ปุ่น ผลก็คือต้อง ข้ามฝั่งไปกินที่ไอคอนสยาม เพราะว่าถ้ากินที่โรงแรมจะต้องสั่งล่วงหน้า อันนี้ไม่ได้สั่งล่วงหน้าไว้ เพราะว่าคิดว่าจะกินอาหารธรรมดาในโรงแรม อีกเจ้าหน้าที่บ่เข็ม อีกเจ้าหน้าที่ออก
เอาค่ะแม่เรือโดดอันนี้นะคนละ30 บาท
เออคนละ30ก็เอาโลดได้ได้ มามามาบ้านลองมา30หนูมีเยอะหนูแบงค์ย่อยหนูเอามาเยอะพี่แต๋ว มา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 อ่ะอ่ะแอมมี่แอมมี่แอมมี่มา30 30กี่คน11ใช่ไหมคะ คนละ30เหรอคะ เป็นเรือด่วนใช่ไหม
เป็นเรือไฟฟ้าค่ะ
เรือไฟฟ้าค่ะ จะออกแล้วใช่ไหม เอ้า <laughs> อันนี้ก็ใกล้ออก
ไปไปไปเนี่ยนั่งเลย
อ่ะ เอาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ค่ะพี่แต๋วค่ะ โอเคโอเค คนละเท่าเลอคนละเท่าเลอมาเอา
คนละ10 บาทค่ะ8 บาทค่ะ
คนละ8 บาท ของเรามีกี่คน11เหรอ
11ค่ะ
88เอาแบงค์ร้อยย่ามีเยอะ ยังไม่ถึงเวลาของเรือโรงแรมออก ด้วยความรีบกลัวกลัวหิวกัน ก็เลยให้เรือโรงแรมมาส่งที่ท่าเรือ ทั่วไปนะคะ ใครๆก็ไปได้นะคะท่าเรือนี้ พี่แต๋วนั่งนั่งกับอาเลีย พี่แต๋วนั่งนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูไปหาไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูหาที่ ค่ะนั่งมาทุกคนแล้วบอโอเค ตอนนี้ก็ได้เที่ยวเต็มที่แล้ว เออ เออแม่แม่แท็กซี่ก็ต้องสองคันเนาะ อืม ก็รุ่นเนี่ย อ๋อนั่งก็จะผลบอก
คนเสื้อสีขาวบังอยู่
โอเค พอดีแล้วพอทุ่นก็ได้ออกจะเหินมันจะเหิน
ไปเยอะเขาแห้งก็จะ ปกติบ่ายๆนี่นอน
แต่อย่า
แล้วนะ
เอออย่าดูเท่า ก็พูดนะหายแล้วนะ เดี๋ยวจะดูผู้มีสำบาย
อืม